อุ๊ย นางเอกดังถูกเมาส์สนั่นแต่งงานไม่ทันไรกุมเงินสามีซะแล้ว ใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยากันแล้วสำหรับคู่จิ้นที่เลื่อนสถานะมาเป็นคู่จริงอย่าง หมากปริญกับ คิมเบอร์ลี่แอนโวนเทมัส ล่าสุดเมื่อวันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ที่ผ่านมาคิมเบอร์ลี่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ชีวิตหลังจากแต่งงานว่า งานวิวาห์วันนั้นเลิกกันตีสามคือเราไม่ไหวแล้ว ยาย่ากลับก่อนเพราะมีถ่ายละครส่วนคุณแบรี่เต็มที่มากเต็มที่กว่าบ่าวสาวเป็นงานแต่งที่เราสนุกมาก พูดถึงเรื่องลูกว่าเรามีเปิดบัญชีให้ลูกในอนาคตด้วย เปิดมาสี่ปีแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าอยากจะมีกี่คน เราอยากเที่ยวก่อนอยากอยู่ด้วยกันก่อนอยากใช้ชีวิตให้เต็มที่ ตอนนี้พี่หมากซื้ออะไรก็ปรึกษาแต่ไม่ใช่เงินเราแต่เราเตือนสติคนละกระเป๋าตังกัน เรื่องเชื่อภรรยาอาจจะมีหลายเหตุการณ์ที่ไม่เชื่อแล้วเกิดเหตุ แต่ถ้าเชื่อมันก็ไหลลื่นดี อันนี้ไม่ได้ขู่นะฝากไว้